วังสุขภาพและที่เชียงใหม่ แล้วจะแหนกันไป คนที่มีภารกิจโดยตรงเนี่ยคุณเศรษฐาบินเย็นนี้
ค่ะ
แล้วไปประชุมเรื่องฝุ่นเลย
ใช่ค่ะ
ประชุมผู้เกี่ยวข้องเรื่อง PM 2.5 เลยนะฮะเพราะอย่างที่ผมบอกไป ตั้งแต่ตี 5เป็นต้นมาที่เราเข้าไปดูดัชนี AQI ปรากฏว่าเชียงใหม่ยืนหนึ่งมาอย่างต่อเนื่องตี 5 6 โมง 7 โมงแล้วก็ 8 โมง
เมืองที่มีคุณภาพอากาศแย่ที่สุดในโลกค่ะ
และล่าสุดพุ่งขึ้นไป
เป็น ม่วง
สีม่วง
202 AQI นะคะ
นี่ท่านผู้ชมเชียงใหม่นี่ยืนหนึ่งเลยแล้วทิ้งห่างอันดับสองที่ทาชเคนต์ ของอุซเบกิสถานค่อนข้างห่างนะ
ที่2เนี่ย180ค่ะ แต่ของเราเนี่ยพุ่งไป 202 นะคะ
อ้าวท่านผู้ชม และมาดูวันนี้จะเป็นวันที่อากาศจะกลับมาร้อนอีกครั้งหนึ่ง เพราะอะไร ความกดอากาศผมดูจากการคาดการณ์ของกรมอุตุคือก่อนหน้านี้ก็ร้อนแหละแต่มันไม่ร้อนเท่ากับ3 วันก่อนโน้น
<chuckles>
เดี๋ยววันนี้จะกลับมาร้อนอีกทีเพราะมีการคาดการณ์วันนี้จะกลับมา40อีกแล้ว40อีกแล้วน้องไบรท์
สูงสุดได้ 40 องศาสำหรับภาคเหนือนะคะ
แล้วก็ภาคกลางกทมจะสูงสุดได้ถึง39
<chuckles> เออ
ภาคเหนือ36ถึง40อุณหภูมิสูงสุด ภาคกลาง37ถึง40
ค่ะ
กรุงเทพปริมณฑล
35-39 ค่ะ ภาคเหนือน่าเห็นใจนะคะ ทั้งร้อนทั้งฝุ่นน่ะ
เห็นใจคุณทักษิณเหรอ หรือยังไง
ใช่ไหมคะ
อากาศร้อนนะ นี่จริงๆและขณะเดียวกัน
ทั้งร้อนทั้งฝุ่นเลย ค่ะ
ตอนนี้มีอากาศร้อนจากบริเวณภาคเหนือและภาคกลาง มีลมใต้กับลมตะวันออกเฉียงใต้นำความชื้นจากอ่าวไทยทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมอีสานกับตะวันตกยังจะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง อ้าว แต่ภาคเหนือกับกทมไม่เห็นว่าจะมีเลยนะ หรือยังไง
<chuckles> เปรี้ยงเลย
ร้อนเหลือเกินท่านผู้ชม เมื่อเช้านี้ ที่เชียงใหม่ สถานีของกรมควบคุมมลพิษในตำบลช้างเผือกตำบลศรีภูมิและตำบลสุเทพ คุณทักษิณจะไปดอยสุเทพใช่ไหม
ค่ะ ใช่
นี่ เชียงใหม่7 โมงเช้า ดอยสุเทพเฉพาะ PM 2.5 หนักสุดเลยของเชียงใหม่ ตำบลสุเทพเนี่ย 134.3 นะ นี่ฮะตำบลช้างเผือกเนี่ย 116.3 ตำบลศรีภูมิเนี่ย 111.7 แล้วก็เป็นตำบลสุเทพเนี่ย 134.3 อันนี้คือ
โอ้นี่
PM 2.5 ค่ามาตรฐานต้องไม่เกินเท่าไหร่
37.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ
โอ้โหเชียงใหม่ ท่านผู้ชม หนักจริงๆ